มายา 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 มายา
พ่อ หนูรู้แล้วว่าต้องเป็นพ่อแน่ๆเลย พ่อมาทีไรชอบทำเสียงดังน่ากลัวทุกที
เสียงพ่อเป็นอย่างนี้เองพ่อไม่ได้แกล้ง
แล้วพ่อแน่ใจนะคะว่าที่พ่อมาเนี่ยไม่มีใครเห็นนะ ไม่งั้นหนูแย่แน่ๆเลยนะคะ เอาละค่ะพ่อมีธุระอะไร
มีพ่อมีธุระสำคัญแน่ หมายความว่าพ่อไม่มีธุระพ่อมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
โธ่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่ว่ามาไม่ได้ แต่ ไม่อยากให้มา คือ หนูกลัวเสียหน้านะคะถ้าเกิดใครเขารู้เข้าว่าหนูมีพ่อ เป็น เป็นพ่อมดอ่ะ
มายา มายา นี่คือความจริงนี่คือความจริง ตระกูลของเราเป็นมดทั้งหมด พ่อเป็นพ่อมดเมื่อพ่อมีลูกออกมาลูกก็ต้องเป็นลูกมดเราต้องอยู่แบบมดมด
ค่ะค่ะค่ะหนูรู้ค่ะ แต่เราตกลงกันแล้วนะคะว่าพ่อจะให้หนูมาใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา พ่ออนุญาตแล้วด้วย
เมื่อพ่ออนุญาตนั้นลูกบอกว่าจะมาอยู่แป๊บเดียว มาอยู่สองสัปดาห์แต่เอาเข้าจริงๆมาอยู่เกือบสี่ปี ลูกเราต้องกลับไปอยู่บ้านเดิมของเราลูก
ก็หนูยังไม่อยากกลับนี่
มายา ลูกกำลังจะลืมเวทมนต์คาถาทั้งหมด โอ้
พ่อทำอะไร
พ่อจะเปิดตู้เย็นโอ้
โอ้โหเปิดตู้เย็นเหรอคะ ไม่ต้องใช้เวทมนต์ใช้มืออย่างเดียวสบายกว่า
มายา มายาลูกมาอยู่ที่นี่กำลังจะรับไอ้ความศรีวิไลของที่นี่เข้าไปโดยเป็นคนธรรมดา เด็กสมัยนี้เป็นอะไรกันลืมไสยศาสตร์ไปทั้งหมดเลยไอ้นี่กินได้เลยไหมลูก
ยังค่ะพ่อหนูไปทอดให้ก่อน
เขาเรียกอะไร
ไข่
ไข่ บ้านเราไม่มีไม่ต้องไข่ทำอะไรได้ไข่ต้มพ่อจะต้มเองโอ้มงงงงไข่ต้ม แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
อืม พ่อคะ
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวถ้ามันไม่สุกเถอะ พ่อคะ หนูว่าพ่อพูดธุระของพ่อมาก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะหนูจะมีแขกมาที่นี่ แล้วหนูก็จะต้องให้พ่อออกไปก่อนที่เขาจะเข้ามาเห็นพ่อนะ
ธุระที่พ่อมาหาลูกคือพบกับแขกของลูกคนนั้นเอง
หมายความว่ายังไง
หมายความว่า ข้อของเสกข้าผาผิดจะทำไข่ต้มทำไมกลายเป็นไข่เค็มเค็มปีเลย
ก็พ่อแก่แล้วอ่ะพ่อคะ
พ่อจะลองใหม่โอ้
พ่อคะนี่เราพูดกันให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ว่าธุระของพ่อนี่อะไรกันแน่มันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณอาคมเขาด้วย
อาคม ชื่ออาคมเหรอ
ค่ะ
เขาเลยจะโทรศัพท์มาหาลูกแล้ว พ่อรับเอง
พ่อคะไม่ต้องนะคะพ่อไม่
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
หนูพูดเอง <laughs> ฮัลโหล มายาค่ะ อ๋อคมเหรอคะ อ๋อเมื่อกี้อะคะใครรับเอ๊ะ ไม่มีดิคะไม่มีอะค่ะ เสียงผู้ชายเหรอคะโอ้ยไม่มีอะค่ะบ้านนี้ไม่มีผู้ชายค่ะรับรองค่ะโอ้สงสัยสายมันพันกันนะคะ ค่ะ อยู่หน้าปากซอยเหรอคะ อ๋อซื้ออะไรเข้ามาเหรออืมไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เออเฮ้ยมายาพ่อหิวให้เขาซื้อมา
อ๋อไม่หิวค่ะไม่หิวค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะลูก
ทานแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะค่ะรีบมานะคะมายารออยู่นะคะ เอาละค่ะพ่อ คุณอาคมเขาจะมาแล้วนะคะ พ่อต้องพูดธุระของพ่อให้เสร็จเสร็จไปสักที ว่ามันเรื่องอะไรกัน
มายา แม่มดตัวน้อยๆของพ่อ ลูกกำลังจะทำเรื่องยุ่ง
แค่หนูนัดเพื่อนมาให้มารับหนูไปเที่ยวเท่านั้นเอง
มันไม่ใช่แค่นั้นอย่านะพ่อรู้นะ พ่อรู้นะ
พ่อรู้อะไร
รู้ว่าในนั่นเขากำลังจะรักลูกแล้วลูกกำลังจะรักเขาลูกคิดเหรือว่าความรักมันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะเข้ากันได้ยังไง มายา ลูกเป็นแม่มดเขาเป็นคนธรรมดาลูกจะไปรักกับคนธรรมดายังไงถ้าเขารู้ความจริงเขาจะทำหน้ายังไง
โถแล้วพ่อจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ
บอกเขาไปตามความจริงถ้าเขารู้ความจริงดูซิว่าเขาจะยอมรับได้ไหม และนี่เขากำลังจะเดินมาทางมาถึงหน้าบ้านเราแล้วด้วย
มายา
มาแล้ว
มายา
<laughs> พ่อ
เชิญ
พ่อไม่ได้
เชิญ
พ่อพ่อต้องหลบไปนะคะเขาเข้ามาเห็นพ่อไม่ได้นะ
มายาจ๋า
ไปค่ะไปออกหลังบ้านก็ได้พ่อไปขายตัวก็ได้ไปเลยไปเลยพ่อเร็วไปเร็ว
มายา
เชิญ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำ
เชิญมายา
พ่อคะเดี๋ยวก่อนละค่ะพ่อหายตัวไปเถอะค่ะ นะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ลูกต้องตัดสินใจบอกเขาเลยนะ
ค่ะค่ะ
พอจะได้หายตัวไป
ค่ะมาแล้ว
มายาเร็วสิ
โอ้
ค่ะ เร็วพ่อเร็ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
มายา
โอ้
เร็วสิพ่อ
หายตัว
ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
อย่ามา
มายา
พ่อลืมไปว่าไม้กวาดกายสิทธิ์พ่ออยู่ข้างนอกนะต้อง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 ถืออยู่ในมือถึงจะหายตัวได้ลูก
ทำไมช้า
ก็โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะประตูมันติดอยู่ค่ะ
มายา ออกมาจากทำไมไม่เปิดสักที
พ่อเร็วๆสิ
ไม่ไม่เอาละเอาละเอาละพ่อจะเรียกไม้กวาดเข้ามาก่อนโอ้
พ่อทำไงอ่ะ
มึงงงไม้กวา
มายามันเป็นอะไรมายา
ด
โอ้โห นี่ประตูอะไรอะทำไมมันฝืดอย่างเงี้ยฮะ มา
อาคมแม่
สวัสดีจ้ามายา เอ๊ะ
ลูกลูกมายาลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อไล่คาถาไว้เรียบร้อยแล้วมันไม่เห็นพ่อหรอก
เออเดี๋ยว เออ
เออ มีแต่ลูกเห็นพ่อและได้ยินเสียงพ่อเท่านั้น
มายา เป็นอะไรไปอะมายาทำไมทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ คุณทำหน้าเหมือนกับว่า เหมือนกับมีผีบ้ามาอยู่แถวนี้อะฮะ
อ้า ไม่ได้
อ้าวไอ้นี่เดี๋ยวก็เตะแล้วหรอก
เออไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีอะไรเหรอแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆนะ
อ่า จริงๆ
อืมอ๋ออ๋อแต่ไม่เป็นไร ถึงจะมีอะไรก็ตามไม่ต้องห่วงคุณมีผมอยู่ทั้งคนผมอยู่ทั้งคนต่อให้ผีหาซาตานที่ไหนก็ไม่กล้ามาทำอะไรคุณ
อ้า ดีค่ะคุณเก่งมากค่ะ
ใช่
นั่งสิคะนั่ง
นั่งนั่งใช่นั่ง
ค่ะนั่งค่ะ
ผมตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องมานั่งมาถึงต้องนั่ง เออเดี๋ยว เออนี่มายา ไอ้ไม้กวาดนี่มันไม้กวาดของใครอะผมมาถึงก็เห็นมันวางเกะกะอยู่หน้าบ้านคุณนะมันเกะกะพ่อของ
อ๋อของพ่อค่ะ เอ้ย
พ่ออุ๊ย
อ๋อไม่ใช่ของ
พ่อคุณอยู่เหรอ
ของใครไม่ไม่ไม่รู้
พ่อคุณอยู่ด้วยเหรอ
อะ
เออจริงสิมายาผมอยากจะเจอพ่อคุณอยู่พอดีเลยผมจะได้คุยกับท่านเล่าให้ท่านฟังถึงเรื่องของเราไง
เฮ้ยเขาอยากพบพ่อจริงๆด้วยล่ะ
ไม่จริงอะค่ะ
อะไรไม่จริงไม่จริงอะไร
อ๋อ อ๋อคือแบบพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่อะค่ะพ่ออยู่อยู่ไกลอะค่ะไกลมากโห
อ๋ออยู่ต่างจังหวัด
อยู่ข้างเองนี่แหละไอ้เปรต
พ่อ
พ่อพ่อ
อ๋อ
พ่อพ่อพ่อ
พ่อพ่ออยู่ต่างจังหวัดเออพ่ออยู่ต่างจังหวัด
พ่อ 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 พ่ออยู่ต่างจังหวัดอ๋อ
เออ
พ่ออยู่ต่างจังหวัดใช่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 พ่อพ่ออยู่ มายาทำไมคุณทำอย่างนี้อะฮะ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมคุณเปิดตู้เย็นทิ้งไว้อะมายาตู้เย็นเนี่ยจะให้ของมันเย็นคุณต้องปิดเข้าใจไหม
อะไรวะก็พ่อเปิดจะมีอะไรไหมอ่ะ
ค่ะปิด
มา
อ้าว
อืม
ไอ้นี่นี่
เอ้ยนี่นี่
อ่า
เอ้ยเว้ย ไอ้เปรต ไอ้บ้า นี่มายานี่ผมว่าตู้เย็นคุณมันไม่ค่อยดีนะมันปิดไม่ค่อยอยู่นะ
เออเออ
ไอ้ไอ้อย่างนี้น่าจะตามช่างมาดูนะ
เออค่ะค่ะเออช่างมันนะคะอาคม
ช่าง
คุณมานี่ดีกว่าค่ะมานั่งตรงนี้มายามีเรื่องจะพูดกับคุณ
เออใช่สิ เมื่อกี้ผมยังนั่งค้างอยู่ยังนั่งไม่อิ่มเลยอืม คือ เอ้ย เอ้า คุณเล่นอะไรอะมายาเออ
ค่ะ คุณมีอะไรคะ
เออนี่ผมมีผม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 มีของจะให้คุณดูมายา นั่งหลับตาก่อนอืม หลับตาหลับสนิทนะอืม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 
อืม อะไร
ลืมตาได้ อันแน
ไอ้
่
แหวนนะ
แหวน แหวนเพชรสำหรับคุณมายา
โอ๊ยตายแล้ว
มายามายา มันกำลังจะชักจะไปกันใหญ่แล้วตัดตัดเลยตัดเรื่องเลย
เออมายาผมสวมให้คุณเลยนะ
อ๋อค่ะ
ผมสวมเลย
อ้าเจอ
ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
ทำไมอ่ะมายา
ไม่ได้ค่ะมา
ไม่ได้
มายารับไม่ได้อะ
มายาทำไมอย่างนั้นน่ะคุณก็รู้ว่าผม
เออ
สวมเลยสวมเลย
อาคมคะ คือมายามีอะไรจะบอกให้คุณทราบก่อนนะคะ
มีอะไรจะบอก
บอกไปเลย
ก็สวมก่อนแล้วค่อยบอกก็ได้มายาสวมทำไมทำไมคุณเป็นอะไรมีอะไรมายา
คือเออ
คือ
มายาอยากจะบอกว่าถ้าเออถ้าสมมุติว่ามายาแบบไม่ใช่คนเอ้ย มายาเป็นคนแต่ไม่ธรรมดาเอ้ยเป็นคนแต่แบบ
มายามายาลูกกำลังจะพูดวนเวียนมันจะงง
คุณกำลังพูดวนเวียนแล้วผมจะงง
เลียนแบบทำไมวะเนี่ยเห็นไหม
คุณหมายความว่าไงอ่ะคุณไม่ได้เป็นคนธรรมดาแล้วคุณเป็นอะไรอ่ะมายา
บอกไปเลยว่าเราเป็นแม่มด
เป็น
แม่มด
เป็น
แม่มดแม่มดไม่ได้ยินซะด้วยเว้ย
เอาละ เอาละมายาไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นใครมาจากไหนอย่างไรก็ตามขอให้รู้ไว้นะมายาว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณรู้สึกอย่างนั้นตลอดไปมั่นคงเหมือนเดิมรับรองมายา
จริงจริงนะคะ
จริงสิครับมายา
ตายแล้วเห็นไหมคะพ่อ
เห็นไหมเห็นเห็นเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
เห็นยุงยุงยุง
ยุงยุง
ยุง
ยุง โอ้โหนี่ทำไมยุงบ้านคุณมันตัวยาวอย่างเงี้ย
เออเอาละค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะ
ยุงยุงมีไม่มีไม่มีไม่ยุงอยู่ไหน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 
ตัว ไม่มี ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มายาลูกอยู่ไหนตอนนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ลูกอยู่ไหน
เอออาคมคะเมื่อกี้คุณสัญญาแล้วนะคะ
ฉันจะ
สัญญาแล้วว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถึงแม้ว่ามายาจะเป็น
ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอะไรเป็นอะไร
แม่มด
แม่มด
แม่ แม่คุณคุณ แม่ มายาแม่มด เอ้าเอ้าเอาคุณเป็นแม่มดแม่มดก็แม่มด
จริงๆนะ
แม่มดจริงจ้ะแม่มดสัญญา
สัญญานะคะ ถึงแม้ว่ามายาจะมีเวทมนต์คาถานะ
อ่า เวทเวทเวทมนต์ใช่แม่มดต้องมีเวทมนต์
อ๋อเหาะได้นะ
เหาะได
อ๋อ้ขี่ไม้กวาดก็ได้
ขี่
เออ
ขี่ไม้กวาดอ้าวขี่ไม้
เออและอายุสองร้อยกว่าปีแล้วนะ
อายุเออใช่อายุต้องสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยปี
ปัญญาอ่อน
มายา คุณปัญญาอ่อนหรือเปล่ามายา
มาลงโลกกูอีก
มายาพูดจริงๆนะคะ
มันจะมาจริงยังไง
อ่ะไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่
เอาละ
อะไรลูก
มายาจะเสกเวทมนต์ให้คุณดูนะคะ
เสก
มายาจะให้โคมไฟตรงนั้นมันเปิดนะคะโอ
อ๋อ้ เสียงมันเออ
เห็นไหม มันเปิดได้ มันโง่เอาใหม่เดี๋ยวมายาให้มันปิดให้มันปิด โอ
อ๋อ้
พิง ปิดเออโอ้โหแทบแย่
เฮ้ยมายา นี่คุณคุณครับคุณทำนี้ได้ไงอะคุณไปหัดมาจากไหนอะเอ้ยแปลกดีแปลกดีผมชอบผมชอบเอาอีกแล้วทำทำไง
ก็มายาเป็นแม่มดอ่ะ
ฮะ
แม่มดใครเขาก็ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
แม่มด
อ่ะไม่เชื่อ เอาอีกไหมคะเดี๋ยวมายาจะเสกให้โทรศัพท์เนี่ยมันดังขึ้นมานะคะ โอ้มาลีมาลีกิ๊บ ดังแล้วเห็นไหมอ่ะไม่เชื่อให้ตู้สั่นก็ได้ให้ตู้สั่นเออให้ตู้สั่นโอ้
ดัง ตู้สั่นตู้ตู้ ตู้ ตู้
มึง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 สั่นโอ้
นะเว้ย
เห็นไหมเห็นไหมโอ้สั่นแล้วเออ
ตู้สั่นตู้สั่น
ให้พายุมาก็ได้
ตู้ พาพายุอีกเหรอ
พายุพายุโอ้พายุจงมาโอ้
นะโอ้
เห็นไหมเห็นไหม
พายุมา ไฟเปิดปิดได้
เออ
โทรศัพท์ดังตู้สั่นพายุมา ใช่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 อย่างเงี้ยแม่มดใช่แม่มดคุณคุณเป็นแม่มดจริงๆ
ใช่แล้ว ใช่ ฮะใช่สิคะ
คุณ คุณเป็นแม่มดจริงๆนะ
ทำไมอ่ะก็ไหนคุณสัญญาแล้วไงว่าคุณจะไม่เปลี่ยนแปลงไง
ลองผมเล่นหรือเปล่าฮะ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นแม่มด
ทำไมอ่ะไม่เห็นสำคัญเลย
ก็ แม่มด ถ้าผมเอาคุณไปออกงานวัดได้ดิผมคงจะรวยเละเลยนะ
อาคม ทำไมพูดอย่างนี้
ก็ผมคงจะดังระเบิดเลยนะผมจับตัวคุณไปกับผมได้
อาคม
งานวัด
อาคม
งานวัด
ไม่เอา
มายาจ๋า มายาอยู่เฉยๆอย่าไปไหนนะมายามายาอยู่เฉยๆ
ไม่เอาหรอกค่ะ ไม่ได้นะคะไม่ไม่
มายา มายาไปไหนเล่ามายา
อาคมดูจะมาจับฉันไม่ได้นะ อยู่อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่านะอย่านะ
มายา มายานี่คุณฟังผมก่อนมายา มายามายาอย่าขยับนะอย่าขยับเจ็บตัวอย่าขยับคุณต้องหักตัวคุณ
ได้ ได้ โอ๊ยหาฉันไม่ได้นะหาฉันไม่ได้เลยฉันไม่มีเวทมนต์นะอ๋อ
ไอ้เร็วดิกำลังจะทำลูกแล้วจริง
มายามาโว้ยอะไรวะเฮ้ย นี่โอ้ยน้อยจะเก่งขนาดไหนกันเชียว มายา มายา มายา
ไปแล้วนี่คุณอย่าทำอย่าไป
มายา โอ้ ยมายา โอ้ย โอ้ย โอ้ยมายา คุณทำอะไรผม ผม แข็งทั้งตัว ผมขยับไปไหนไม่ได้
โอ้ยอาคม
ยังดีที่ให้เองอ่อนที่ปาก
อาคมคะโถ โหพ่อ
มายาเห็นแล้วไม่ใช่ใช่ไหมลูกแล้วลูกยังคิดว่าจะรักไอ้คนแบบนี้อยู่อีกหรือ
โหพ่อคะ พ่อทำอย่างนี้ได้ยังไงอะพ่อปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
อย่าให้เขาแข็งอย่างนี้นะ
มายา
มายา
มายาช่วยผมด้วย
โอ้ คมนะก็คุณอะแหมไม่น่า
มายา ผมอยากขยับตัว
ก็คุณนั่นแหละ
ให้ผมขยับตัวเองหน่อย
ไม่ให้คุณทำอย่างนี้เองนะคุณทำเองแล้วคุณไม่น่าเลยอ่ะ
ผมล้อเล่น
เขาล้อเล่น พ่อต้องปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะคะ หนูไม่ยอมนะ
ไม่
เดี๋ยวนี้
ไม่
เดี๋ยวนี้
ไม่
หนูทำเองก็ได้อ่ะ
ไม่อยากไม่
โอ
ไม่อยาก
มอ่อนไหว
ไม่อยาก
มันไหลมันไหล
มายา
เห็นไหม
มายา มายาคุณทำยังไงอะผมอ่อนไปทั้งตัวแล้ว
ทำได้เห็นไหม
โอ้
มายา
มาแล้วแข็ง
มายา
อ่อนไหว
อ่อน
อ่อนโอ้ยอ่อนเห็นไหมอ่อน
มายา มายา
โอ้ มาแล้วแข็ง
อ่อนอ่อนอ่อน
แข็ง
พ่อคะ
แข็ง
แข็งแล้ว
พ่อต้อง ถ้าพ่อทำอย่างนี้อีกนะ
แข็งอยู่
ถ้าพ่อยังทำให้เขาแข็งอยู่อย่างนี้นะหนูจะหนีไปบวชนะจะไปเป็นชีมดนะ
ทั้งทั้งที่มันทำอย่างนี้กับลูกอะเหรอ
อ่า พ่อต้องทำเดี๋ยวนี้
มายา มายาพ่อหวังดีนะ พ่อ มายาพ่อหวังดีกับลูกนะ
พ่อคะ ดูสิคะเมื่อกี้เขาล้อเล่นนะคะพ่อ
เอาละมายาถ้า ถ้าสิ่งที่พ่อทำนี่ลูกยังไม่เห็นว่าพ่อ พ่อไปก็ได้พ่อไปก็ได้ ปัด ขาก้าวไป
พ่อ พ่อไปจริงเหรอ ดีสมหน้า เอาล่ะ ฉันจะเปลี่ยนคุณใหม่นะคะโอ้ มาไหลไหมไหวกำลังดีกำลังดีเออขึ้นมานี่ กำลังดีอะ
เออ มายา
ตายแล้ว
ขอบคุณมากมายาขอบคุณจริง
ก็ มายาเออ
ๆมายา
เมื่อกี้คุณล้อเล่นใช่ปะ
ใช่ใช่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นมายามามา แต่ทีนี้นะมายา
ค่ะ
ทีนี้ผมเอาจริงอะนะ
อะไร
ไปงานวัดกับผมเดี๋ยวนี้
พ่อ พ่อขา
ไปงานวัด
พ่อไปไหน พ่ออยู่ไหน
ไปงานวัดพ่อคุณน่ะเหรอพ่อคุณอยู่ต่างจังหวัดไง
โอ๊ยพ่อค่ะ
เราจะไปเดินสายต่างจังหวัดนะ
โอ๊ยพ่อค่ะพ่อค่ะ
สักจังหวัดหนึ่งเราจะต้องเจอพ่อคุณ
พ่อค่ะ
โอ้ยแข็ง ผมแข็งอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะลูก เห็นไหม
หนูเจ็บแม่
เออ
เอามือเข้า
แข็งแล้วแข็งอีก
เห็นไหมลูกทีนี้ลูกจะเอายังไงกับมัน
เสียใจอะพ่อ
มายา มายา พ่อรู้ว่าเรื่องพันนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกหรอกมันเป็นความซวยเป็นความซวยที่ไปรักใครคนแบบนี้
มาจะ ช่วยผมเดี๋ยวนี้
ลูกจะทำยังไงกับมันต่อไป
ปล่อยให้มันแข็งไป เรากลับบ้านเราพ่อ
ดีมากต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น ไปลูกแล้ว มายา เราคงจะต้องพักโรงแรมอีกประมาณสี่เดือนกว่าพ่อจะซ่อมไอ้นี่เสร็จกลับบ้านไปได้
ไม่เป็นไรค่ะพ่อหนูมีอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปกับหนูได้แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนูไปหยิบมารับรองของหนูว่าดีวิ่งเร็วติดเทอร์โบโอ้โหวิ่ง โอ้โหนี่พ่อนะโอ้โห
โอ
ขี่ได้เลย
้
อ่ะเร็วพ่อซ้อนท้าย
ลูก สีเมทัลลิกซะด้วย
<laughs> ติด
อ่าอ่าอ่ามายาหนูไม่มีใบขับขี่ให้พ่อเป็นคนขับเองแล้วหนูซ้อนท้าย
ติดลูก อ่ะได้เลยได้เลยอ่ะ
อ่ะ
พ่อใส่หมวกกันน็อกยัง
กลับบ้านเราเลย
<laughs> ไป
ไป
มายา
ประตูเปิด
มายา
บาย
บายบาย
บาย
เฮ้ย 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 ทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้นะมายา ดูสิ แข็งซะไม่มีอะ มายา มายา